สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับ กับการทำ Express Setup ตัว Stratix Switch เรากำลังจะเริ่มต้นกันที่โหมดแรกนะครับ ก็คือการทำ Short Press Mode ให้เปิดไฟตัว Switch ขึ้นมานะฮะแล้วรอประมาณ เก้าสิบ วินาที รอจนกว่า แอล อี ดี เนี่ยจะกระพริบตามวิดีโอที่เห็นอยู่นะครับ จากนั้นหาคลิปหนีบกระดาษนะครับ จิ้มเข้าไปที่ปุ่ม Express Setup จิ้มค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงห้า วินาทีนะครับ ผมจะจิ้มประมาณ สาม วินาทีแล้วปล่อยนะครับ หลังจากปล่อยแล้วเนี่ย ไฟ แอล อี ดี ที่พอร์ตหนึ่งจะกระพริบให้เราเอาสายแลนเสียบเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตั้งค่าตัวพอร์ตอินเทอร์เน็ต ให้ตั้งค่าตรงนี้เป็น Automatic ไอ พี นะครับ เพราะว่าตัว Switch เนี่ยจะจ่าย ไอ พี ให้กับเรา ให้กดดูตรง Detail นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องได้ ไอ พี หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดศูนย์จุดสอง แบบนี้ จากนั้นเปิด Internet Explorer นะครับ ผมแนะนำไม่ใช้ ไอ อี นะครับ เพราะว่า ไอ อี ลองใช้ดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยค้างนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นๆ ตัวนี้พิมพ์ ไอ พี ของตัว Switch เข้าไปนะคือ หนึ่งหกเก้าจุดสองห้าสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง Username ไม่มีนะครับ ส่วน Password เป็น Switch จะพาเราเข้ามาสู่หน้า Express Setup นะครับ ให้เราตั้งชื่อ Switch ตัวนี้นะครับ ผมตั้งว่า Switch ศูนย์หนึ่ง ไอ พี Mode ให้เป็น Static นะครับ ส่วน ไอ พี Address ให้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ Password ให้เป็น admin แล้วกัน อันนี้คือ username password ใหม่ที่จะใช้ล็อกอินเข้าหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับตรง Advanced Setting นะครับให้ enable ซี ไอ พี ด้วยนะ enable ซี ไอ พี ก็จะทำให้ตัว พี แอล ซี เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับตัว Switch ได้นะ เหมือนกับการทำ Medium Press Mode นั่นเอง จากนั้น Submit ไปนะครับ จากนั้นเขาถามหา Password ใหม่นะ ก็คือ admin admin ตัวนี้ถึงเราเปลี่ยน ไอ พี ไปแล้วนะครับ แต่ว่า ไอ พี ที่เราเปลี่ยนจะยังไม่ส่งผลกระทบกับพอร์ต พอร์ตที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ เนื่องจากมันอยู่คนละ วี แลน กัน ถ้าเกิดเราเข้าไปดูเนี่ยที่ config นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพอร์ตหนึ่งที่เรากำลังเสียบเนี่ยเป็น วี แลน หนึ่งพัน ซึ่งเป็น วี แลน ชั่วคราวนะ หลังจากเราปิดเปิดไฟสวิตช์เนี่ย วี แลน นี้จะหายไปนะครับ แล้วพอร์ตหนึ่งเนี่ยก็จะถูกย้ายกลับไปอยู่ที่ วี แลน หนึ่ง หลังจากนั้นเวลาเราจะเข้ามาหน้า config เนี่ยเราก็ต้องเข้าผ่าน ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะครับ จากนั้นครับให้เราไปที่ config นะครับ แล้วเลือกไปที่ global macro ตัว macro นี้เองนะครับ จะเป็นตัวจัดการ quality of service macro นะครับ ซึ่งจะทำให้ปรับโปรไฟล์ของ switch เนี่ยให้ priority ของ motion traffic เนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดซื้อตัว static switch เข้าไปใช้กับงานที่เป็น motion control นะครับ ให้ enable ตัวนี้ด้วยทั้งคู่นะครับ จากนั้นครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ restart and reset เลือก save running configuration แล้วก็ restart นะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ไอ พี address ของคอมผมนะให้เป็นวง หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด เหมือนกัน ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็รอตัว switch reboot ขึ้นมาใหม่นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งนะครับ เราจะรอจนกระทั่งไฟที่พอร์ตที่เราเสียบสายแลนอยู่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ จากนั้นผมจะพิมพ์ ไอ พี ใหม่เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะ เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นการทำ Express Setup ด้วย Short Press Mode นะครับ หลังจากนี้ก็ให้ไปตั้งค่าต่างๆ ตามที่ต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Port Port Setting วี แลน ดี เอช ซี พี Routing หรือ ดี แอล อาร์ อันนี้เป็นแล้วแต่บุคคลละว่าจะใช้สวิตช์ตัวนี้ทำงานอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรกที่ต้องทำแน่ๆก็คือ Express Setup นั่นเอง ในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องการทำ Medium Place Setup กันบ้างนะครับ